สวัสดีครับคำว่า Big Data เนี่ยพอได้ยินปุ๊บ ภาพในหัวของหลาย ๆ คนก็คงจะเป็นกองข้อมูลที่แบบใหญ่มาก ๆ ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่า จริง ๆ แล้วความเข้าใจแบบนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของมันก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าความเข้าใจเรื่อง Big Data ที่เราเชื่อกันมาตลอดเนี่ยมันผิดล่ะครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าแก่นแท้ของมันเป็นคนละเรื่องกับที่เราคิดเลย มันจะเป็นยังไง โอเค แล้วความเข้าใจผิดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ใน part แรกนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันเลย มาทลายความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับ Big Data แล้วไปดูกันว่าตกลงแล้วหัวใจของมันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ จุดเริ่มต้นของความสับสนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย คือถ้าถามคนทั่วไปนะ Big Data มันก็คือข้อมูลที่มันเยอะมากๆ ใหญ่มากๆ จบ แต่พอเราลองไปถามคนที่เป็นวิศวกร หรือคนที่ทำงานกับมันจริง ๆ เขาจะบอกว่าไม่ใช่ มันคือแนวทางการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบหนึ่ง ซึ่งโหมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ แล้วคำถามก็คือทำไมอยู่ดีๆ เราต้องมีสถาปัตยกรรมแบบใหม่นี้ขึ้นมาด้วยล่ะ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ถ่องแท้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูจุดที่วิธีจัดการข้อมูลแบบเก่าๆ มันเริ่มจะไปต่อไม่ไหวแล้วครับ คือลองนึกภาพตามนะครับ เส้นทางการจัดการข้อมูลขององค์กรส่วนใหญ่เลย มันมักจะเป็นแบบนี้ เริ่มแรกก็ง่ายๆ เลยใช้ Excel นี่แหละ พอข้อมูลมันเริ่มเยอะขึ้น งานซับซ้อนขึ้น ก็อ่ะ อัปเกรดไปใช้ระบบฐานข้อมูลจริงจังอย่างพวก RDBMS แต่พอถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มช้า เริ่มอืด แล้วสุดท้ายก็คือ ตึ๊บ ชนกำแพงเลยครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว มีเคสตัวอย่างจริง ๆ เลยนะครับ อย่างบริษัทมือถือเจ้าหนึ่งเนี่ย ลูกค้ามีเป็น 10 10 ล้านคนเลยนะ แต่เชื่อไหมครับว่า เวลาจะดึงข้อมูลมาวิเคราะห์ทีหนึ่งเนี่ย รอเป็นชั่วโมง โอ้โห มันคือคอขวดของจริงเลยครับ แบบนี้ทำงานต่อไม่ได้แล้ว มันบีบให้ต้องหาทางออกใหม่จริง ๆ พอชนกำแพงแบบนี้ปุ๊บ ทางออกมันมีอยู่ 2 ทางหลักๆ ครับ ทางแรกเรียกว่า Scale Up ก็คืออัดสเปคคอมเครื่องเดิมเข้าไปอีก เพิ่มแรม เพิ่ม CPU ทำให้มันแรงขึ้นแรงขึ้น ซึ่งมันก็มีเพดานของมันนะ มันแรงได้ไม่สิ้นสุดหรอก ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยครับ เรียกว่า Scale Out คือแทนที่จะทำเครื่องเดียวให้เก่ง เราใช้คอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องมาช่วยกันทำงาน เนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย และพอวิธี Scale Up มันไปถึงทางตัน ทางออกเดียวที่เหลือก็คือ Scale Out เนี่ยแหละครับ และตรงนี้เองครับที่ความจริงของ Big Data มันเปิดเผยออกมา ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องขนาดของข้อมูลเลยนะ แต่มันเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมหรือการออกแบบล้วนๆเลย นี่แหละครับ นิยามจริง ๆ ของมัน Big Data ก็คือ สถาปัตยกรรมที่ถูกออกแบบมา เพื่อประมวลผลข้อมูล โดยใช้คอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องทำงานไปพร้อม ๆ กันแบบขนาน เห็นไหมครับ keyword ของมันคือ วิธีการออกแบบไม่ใช่ขนาดของข้อมูลเลยแม้แต่น้อย ถ้าจะให้ขยายความอีกนิดนะครับ หัวใจของสถาปัตยกรรมแบบนี้ก็คือ 1. มันถูกออกแบบมาให้ทำงานแบบกระจายศูนย์หรือ distributed computing 2. มันต้องรับมือกับข้อมูลที่มาเร็วมากๆ และหลากหลายรูปแบบได้ และ 3. ที่สำคัญสุดๆ เลยคือ มันถูกออกแบบมาให้ขยายระบบได้เรื่อยๆ ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ และนี่คือประเด็นที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือระบบที่ถูกสร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบนี้เนี่ย เราจะเรียกมันว่าระบบ Big Data ได้ตั้งแต่วันแรกที่สร้างเลยครับ ต่อให้ตอนนั้นจะมีข้อมูลอยู่แค่ 2-3 แถวก็ตาม ทำไมล่ะ เพราะว่าหัวใจของมันไม่ใช่ปริมาณข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ครับ แต่มันคือศักยภาพในการรองรับข้อมูลที่จะเข้ามาในอนาคตต่างหาก แล้วก็มีอีกเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมาก ก็คือเรื่อง 3V ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ Volume Velocity Variety หลายคนจะคิดว่าไอ้ 3V เนี่ยแหละ คือนิยามของ Big Data แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ ความจริงก็คือ 3V เนี่ย มันคือสาเหตุหรือตัวปัญหาที่ทำให้เราต้องหันมาใช้สถาปัตยกรรมแบบ Big Data ครับ มันคือตัวกระตุ้นไม่ใช่นิยามของทางแก้ เอาล่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะยังรู้สึกว่า เอ๊ะมันก็ยังดูเป็นเทคนิคอยู่ดีนะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีมากๆ นั่นก็คือ Google Sheets ครับ คำถามง่ายๆเลยครับ ไอ้เจ้า Google Sheets ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ตกลงแล้วมันเป็น Big Data หรือเปล่า ถ้าจะตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะคำตอบคือใช่ครับ แต่มันใช่ในแง่ของสถาปัตยกรรมเบื้องหลังของมันนะ คือเบื้องหน้าที่เราเห็นมันอาจจะดูง่ายๆ ใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังของมันเนี่ยโอ้โห เป็นระบบคลาวด์ขนาดยักษ์ที่ทำงานแบบกระจายศูนย์ เพื่อรองรับคนใช้เป็นล้านๆคนทั่วโลกพร้อมกันเลยนะ แต่กลับกัน ถ้าเราเปลี่ยนคำถามเป็น แล้วมันถูกสร้างมาเพื่อประมวลผลข้อมูลเยอะๆ หนักๆ โดยเฉพาะหรือเปล่า อันนี้คำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของ Google Sheets เนี่ย มันคือการทำงานร่วมกัน คือการ collaboration ไม่ใช่การเอาไป crunch ข้อมูลหนักๆ เหมือนพวกเครื่องมือเฉพาะทางอย่าง Hadoop หรือ Spark โอเค เรื่องที่คุยกันมาทั้งหมดนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องเทคนิคจ๋าเลย แล้วทำไมเราต้องมานั่งแคร์ด้วยว่านิยามที่ถูกคืออะไรสำคัญสิครับสำคัญมากๆด้วย เพราะไอ้ความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยแหละครับ มันสามารถสร้างผลกระทบทางธุรกิจที่แบบใหญ่โตมหาศาลได้เลย ลองคิดดูนะครับ การจะเลือกว่าจะใช้สถาปัตยกรรมข้อมูลแบบไหนเนี่ย มันคือการตัดสินใจที่ใหญ่มากนะ พวกผู้ให้บริการคลาวด์ต่างๆ เขาก็มีให้เลือกทั้งแบบดั้งเดิมและแบบ Big Data แล้วถ้าเราเลือกผิดทางล่ะ โอ้โห มันกระทบหมดเลยครับ ทั้งเรื่องเงินที่ต้องจ่าย คนที่ต้องใช้ และความซับซ้อนของโปรเจกต์ทั้งหมดเลย และปัญหาคลาสสิกที่เจอกันบ่อยมาก ๆ เลยก็คือ ทีมฝั่งธุรกิจกับทีมฝั่งเทคนิค คุยกันคนละภาษา พอเข้าใจคำว่า Big Data ไม่ตรงกัน มันก็นำไปสู่การลงทุนที่ผิดพลาด สุดท้ายคือเสียเงินฟรี ๆ มหาศาลเลยครับ ดังนั้นทางแก้ของปัญหานี้จริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวแล้วละครับ แต่มันคือเรื่องของคน คือสิ่งที่เรียกว่า Data Literacy หรือทักษะความเข้าใจเรื่องข้อมูลพื้นฐาน เพื่อให้ทุกคนทั้งฝั่งธุรกิจและฝั่งเทคนิค สามารถคุยภาษาเดียวกันได้ และเดินไปในทิศทางเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเป็นประโยคเดียวเลยนะครับ หัวใจของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ Big Data ไม่ได้เกี่ยวกับขนาดของข้อมูลที่เรามีในวันนี้เลย แต่มันคือปรัชญา คือแนวคิดในการออกแบบระบบ ให้พร้อมรับมือกับการเติบโตและความซับซ้อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และต้องคิดแบบนี้ตั้งแต่วันแรกเลยครับ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า กลยุทธ์ด้านข้อมูลในองค์กรของเราทุกวันนี้ มันถูกสร้างมาเพื่อข้อมูลที่เรามีอยู่แค่ในวันนี้ หรือว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับข้อมูลที่เรากำลังจะมีในวันข้างหน้ากันแน่ครับ